สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับ นี่อยู่กับรายการ Devil Max Rock Gamer นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม hon หรือเรียกอีกอย่างว่า Hero of Reverse นะครับ วันนี้เรามาเล่นใน map ใหม่นะครับ เออเป็น map ของยังไงดีอะเป็น map เดี๋ยวเราจะได้รับบทเป็น Prophet แล้วคือเราจะยิงแบบธรรมดาไม่ ไม่ได้คือง่ายๆครับ แบบนี้เหมือนซูโม่เล่นเหมือนกับซูโม่ครับ ผมจะเล่นเป็นสีชมพูครับ คนอื่นก็ คือง่ายๆเดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆว่า คนเห็นรอบๆตรงนี้ไหมเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสีนั่น เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาลองสนามจริง มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันปะเดี๋ยวรออีกมาสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์นี่นะครับ เนี่ยวงแหวนนี้นะครับ อย่าให้ตัวเราออก อย่าให้ตัวเราออกไปข้างนอกนะครับ ไม่นั้นคือเราจะตาย นั่นคือจุดอ่อนของการ โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนคือไอ้อันนี้ต้องให้เหลือคนสุดท้ายถึงเราจะรอด
I will waver no more.
ต้องให้เหลือคนสุดท้ายนะครับ
Without fear. A mystery of mysteries. Ah, perfect.
คืออันคือแมปนี้คือตัวใครตัวมัน ผมแค้นสีฟ้าเพราะว่าผมแค้นแม็กตอนนี้ตอนนี้ผมแค้นคนหนึ่ง
I venture without fear.
ไม่ไม่กูไม่เริ่มกูไม่เริ่ม
I venture without fear.
เย้ได้คิวหนึ่งตัวนะทาโร่โอ้โหไอวงเนี่ยมันจะแคบเรื่อยๆ มันจะหดเรื่อยๆ
For you. I will waver no more.
เย่คิวได้หนึ่งตัว
A hopeful direction. Double damage. A mystery of mysteries.
โอ้ยตายก่อน แต่เราก็ได้คิวมานะครับ เย่คือไอ้ตรงเนี้ยคือง่ายๆคือห้ามออกนอกเขตเพราะว่าไง คือเวลาตายคือยังไงอะบอกให้เลยนะครับ ว่าใครต้องมีใครคนหนึ่งที่แรกเลยถึงนะครับโอ้โหดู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 โอ้ไปเอาโอ้ไปเอาใครจะตายใครใครจะตายตายแล้วหนึ่งตัวเอาแคบลงเรื่อยเอาแคบลงเรื่อยๆฝั่งเราชนะคนหนึ่งนะครับ เย้ผมก็อัพนี่อัพนี่หนึ่งอัพนี่สองโอเค skill มีแค่นี้ครับ ผมจะใช้ skill พวกนี้เป็นเป็นหลักๆ
This is the end for you.
คือง่ายๆคือมันน้ำมีจำกัดครับต้องรอไอ skill รี
Waver no more. A hopeful direction. A mystery of mysteries.
โอ้ยลบโอ้ยลบ
I will waver no more. A mystery of mysteries. A hopeful direction.
โอ้ยเอ้ยเกือบเกือบคือเกือบตายเกือบเกือบตาย
I will waver no more.
สามสองหนึ่ง
Mystery of mysteries.
หนึ่งนี่หนึ่งนี่ ลบ
I will waver no more.
โอ้
I venture without fear.
โอ้ย ยัดโดโอ้ยเด็ดสิโอ้ ตาย ตอนนี้ผมขอตัดฉากตัดฉาก นะครับเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่ผมก็จะตัดฉากคือผมขออธิบายก่อนคือว่า คือยังไงคือถ้าคนไหนเลเวลสี่ก่อนคนนั้นไม่ฝ่ายชนะ คือผมไม่เคยเล่นแบบมันกับแบบนี้คือก่อนคือ อันนี้คือการ survivor ครั้งแรกนะครับ ไอ้ที่ผมพูดไปคือผมไปฟังจากเพื่อนมาคือเพื่อนมันบอกไง
Double D's.
คือเพื่อนมันบอกผมก็ทำคำทำตามคำพูดเพื่อนที่บอก ผมเรื่องมาคือเรื่อง skill ผิดอ่ะ
Mystery of mysteries.
โอเค อัพเต็มแล้ว
Hopeful direction.
คือเต็มไอ้ skill พวกนี้คือเลเวลห้า
Ah, perfect. A mystery of
ดิฟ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 
a hopeful direction. A mystery of mysteries. A hopeful direction.
ผมลากมาก็มีแต่ตัวเดียวนี่ไงตัวเดียว
Without fear. A hopeful direction. I will waver no more. Ah, perfect. I venture without fear. I will waver no more. A hopeful direction.
เพราะว่าผมมีสิทธิ์ที่ผมจะตาย คือไงถ้าแบบนี้ไม่มีใครรู้รู้ผลก็ไม่มีใครชนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับคือที่ผมมาเล่นคือตอนนี้ผมมาเล่นตอนเซิร์ฟเน่าๆนะคือตอนเนี้ย คือตอนแรกผมจะเล่นตอนเซิร์ฟที่มันจะไม่เน่านะเพื่อนๆมันบอกว่าเซิร์ฟเน่าเพราะอะไร เงินไม่ขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเราเล่นเล่นเสร็จกันนะครับ เนี่ยไอ้ดูไปใกล้ๆเลยมาอุ้ยอุ้ยมันมามา อุ้ยหลบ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  หลบ หลบแล้ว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  แอมหมดทุกคนครับใครที่เล่นอยู่ตรงนี้ครับผมแอมหมด คือง่ายครับคือฝั่งเราเล่นฝั่งไอดีเจียน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราต้องรออีกตาหนึ่ง ตอนนี้คือถ้าใครไม่เป็นเลเวลสี่คือ ตอนนี้คือเราต้องฆ่าไอเลเวลสี่ก่อนไปอันอันอัน
Venture without fear.
อันดับแรก
A hopeful direction. I will waver no more.
โอ้สปริง
Direction.
โอ้สปริงกลับ อืมไป ไป ไปอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนสามสองหนึ่ง
No more. I venture without fear. Perfect. A hopeful direction. I venture without fear. Ah, perfect. A hopeful direction. Ah, perfect. A judgment has been cast. I will waver no more.
Regeneration. Haste.
A mystery of mysteries. A hopeful direction.
คือต้องฆ่าส่วนใหญ่คือพวกเราจะฆ่าไปเลเวลสามสามก่อนเพราะว่าเลเวลสามคือมันยังไงอ่ะ มันจะเป็นตัวหลัก ในการที่จะทำให้ทีมเราแพ้เดี๋ยวขอดูก่อนสีอย่างนี้สีม่วง อยู่ฝั่งสีผมเอ้ยอยู่ฝั่งตรงข้ามครับฝั่งเราหลุดออกไปตั้งเยอะเลย โอเคแพ้ แพ้นะครับ อาสังเกตง่ายๆเลย แข่งขันไม่มีข้อมูลคือทุกอย่างไม่มีข้อมูลกันนะครับอ่ะ อ่ะผมขอไปคลิปเลยนะ